คุณรู้หรือไม่จะต้องใช้เวลา3ชั่วโมง20อ้าวมึงขึ้นมาทำไมกูยังอ่านไม่ทันจบเลย ขึ้นแค่นี้อย่าขึ้นเลย บ้าเจ้า sup 7ดาวครับท่านผู้ชมโอ้โหตาเนี้ยผมได้ the best support มาแน่เลย สุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดา มาลุยกันเลยครับ ไม่ลืมซื้อของอีกนะโอเคซื้อละ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
A costume, some makeup,
อ้าว
a spray of blood.
เดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวนะมี AD 2ตัว AD ป่าก็ ADC มหากรรมรวม ADC ครับชิบหาย ผมกดก่อนน่ะผมว่าผมกดก่อนนะ อ้าว โอ้โหสุดยอด อ่ะ มึงกลางไปเสียสเปลแล้ว
The world is cruel. It doesn't have to be ugly. The end is important in all things.
คาม่าดูเหมือนจะโหดผมว่าผมไว้ใจเขาได้ดูดันดิ
They will cry.
เออ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
The composition needs.
เอาดีเอาดิผมว่า double lift <laughs> โอ้ยซับนี่แม่งก็ไม่ธรรมดา รอเลทตอนเนี้ย บอกตรงอะไรก็หยุดไม่อยู่ เออ ไอ้เหี้ยเกือบ
It's very simple.
เอา enemy double kill ซะละ
When I shoot, each shot is a piece of
โอเค
I couldn't miss your performance.
เออ หน้าลั่นหน้าลั่น
Death should never be quick. It should be an honor.
เอาชิบหาย เอ้านึกว่าไม่ตาย
I feel inspired.
เห็นคาม่ามันโล่ให้ครับเลยนึกว่าก่อพอ คาม่าเล่นดีเล่นดีเล่นดีจริงคนเนี้ยชอบ แบบ skill เป็นงานผมชอบมากเดี๋ยวมี
Chose to create my own.
ulti เนี่ยรู้เลยตายโคตรง่ายไอ้คู่เนี้ยแม่งไม่มีตัวแบบ ไม่ใช่ sup ป้องกันอ่ะไม่ใช่ sup มีโล่อะไรเงี้ยโอ้โหผมให้คาม่า solo queue ยังได้ถ้าผม ulti ให้มันเฉยๆ เออ
I never hurt anyone.
โอเค
It is the performance that
เอ้ยเกือบ
I do.
บอกก่อนอีก 74% ไอ้เหี้ย เออ Doublelift รู้จักไหม Doublelift อ่ะ เอ้ยทิ้งระยะก่อนทิ้งระยะก่อน มาแบบนัดสุดท้ายเอ้ยกูสายเก็บนัดสุดท้ายแล้วจะยิงมัน
Resist it.
อย่าเลย ADC มึงยังไม่ได้เลยมึงจะเอาคิว เอ้ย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  มัวแต่ง้างอันติ ง้างอันติเพลิน เดินขากลับเหยียบแถบกรอก ตายห่า ครับผู้ชายผู้หญิงครับถามเลย ผู้หญิงจะได้จีบ
Which is the lie? The mask or my face?
อะอะไรวะกูถามมึงแฟนเรนสวยนะ
I get nervous before every performance, but I need that feeling.
ช่างคุยไม่รู้เรื่อง ตรงนั้นกำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
You beautiful.
ขอสักนัดขอสักนัด จะยิงไอ้ตัวนู้นเสือกไม่โดน
Expect the best.
เอ้ยมึงยังไม่เลิกตามกูอีกเหรอ มึงยังไม่เลิกตามกูอีกเหรอ มึงโกรธที่กูฆ่ามึงเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยมึงพอเถอะ นะ ให้กูกลับดีๆ เวนโดนแล้วเวนโดนแล้ว โอ้ยปล่อยเมา เอาเย้ย สักนัดสักนัดสักนัดเถอะสักนัดได้อยู่ได้อยู่ ผมเอง
Target locked.
Nope.
เอา <laughs> มึงเดินถอยมาหลบกระสุนกูเนี่ยทำให้มึงตาย โอ้ย สู้ครับสู้สู้สู้แม่จะหลอกให้กูเหยียบ นิสัยนิสัยนิสัย นิสัยนิสัย อ๋อเดี๋ยวก็ตายหรอก
It's high noon.
<laughs> โอ้ยเสียเวลา กว่าจะตาย โคตรแม่นเลยผม กูอยู่นี่แหละเว้ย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  ไม่มีมานาว่ะถ้ามีมานาแฟดไปถ้าแฟดไปยิงอ่ะแล้วก็ท่าหนึ่งอ่ะตายเลย ไอ้เชี่ย <laughs> แมปดาร์ก ตามกูท่านนะ นี่แถมให้ เหยียบสโลสิ <laughs> ศึก ADC 3 คน เอาได้ปะวะเชี่ยไม่ได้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  ไว้ไปเป็น American sniper ที่ไหนสักแห่ง เชี่ย เหยียบแถบกูเหยียบแถบกูเหยียบแถบเหยียบแถบกู เหยียบแถบเฮ้ย ได้อยู่ถ้าสดชื่น <laughs> เป็นไงครับแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยก็ทำให้ไฟที่มีถึง4คนพังทลายไม่เป็นท่า <laughs> ไงเมื่อกี้เดินไล่มาแบบเท่ๆเจอเหยียบแถบจับปรับปึ๊บปิบปึ๊บ โอ้ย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  อะไรอะไรอะไร อะไรนะ ดีนะทีมมันก็ไม่มีแทงอ่ะคามิวนี่ก็ไม่ใช่แทงดีเด่นอะไรมากมายก็เลยแบบพอคุยกันได้ถ้าทีมมันลองมีมันไฟสักตัวนะ มีแบบมันไฟมีแบบป๊อปปี้อะไรเงี้ยโอเคบาย เอ้าเชี่ย เออ
It's high.
นั่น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  ไอ้เหี้ยละ เอ้ยไม่ตายโอ้โหบ้าไปแล้ว โอเค ไม่ตายก็เอาต่อ ไม่ตายก็เอาต่อไม่ตายก็เอาต่อไม่ตายก็เอาต่อไปเลยลูกพ่อ เกือบตาย คามิวผมว่าแม่งล้วงผมได้ ผมจะแถบไว้ตรงตัวเองเยอะ เยอะเป็นพิเศษพิเศษใส่ไข่ กูว่าละ กูว่า
It's the motherfucking Eagle Double G.
กูว่าแล้วมึงต้องเล่นกับกูอย่างนี้ กูแถบรออยู่ บึ้มทีเดียวหายครับ บึ้ม400ดูดิแค่เวล1อ่ะ448อ่ะ ยิงยิง ยิง ยิง ยิงเข้าให้ยิงเข้าให้ เวนได้อยู่เวนได้อยู่เวนได้อยู่ สวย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  เชียมาลุมฮิวไหมเออ เชีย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  สู้กูล่ะสู้กูล่ะศึกสามศึกสองกูไม่ยังไม่ต้องพากยังไม่ต้องพากไม่ใช่เวลามึงจะมาพากอีก
It's high noon.
วืดหมดเลย กันเวทดีกว่า กันโดนเบรส ต้องการก้าวทองมึงไม่ต้องบอกหรอก มึงยืนรอแป๊บเดียวก็ได้ เชียแล้ว เข้าไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้ก็ต้องเข้า Triple kill อ้าวเหี้ย Triple kill ของมัน สกอร์ผมนี่สะอาด 8-0-11 สกอร์แบบคนใจนิ่ง <laughs> แม่งมีตัวตันโคตรเยอะรอดมาได้ไงวะเนี่ยกู <laughs> โคตรผิวโคตรผิวบอกเลย เฮ้ยกูลงไม่ได้ <laughs> เชี่ยทำไมไม่แดงให้กูวะ เอาแล้วไม่เหลือคลิปให้กูอีกกูขอคลิปแล้วตัวกูจะดูดเลือด กลับไปเพื่อน โดนไปดิ โดนไปดิเพื่อน เคลียร์ละ กี่ทางวะ
Gotcha, bitch.
รีเวนจัดไปอย่าให้เสีย อ๋อสวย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 ชนะเว้ยชนะเว้ยพี่เว้ย กูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้วจบแบบกูตายอีกแล้ว เออดี <laughs> เป็นไรวะทำไมชอบตายตอนจบ แม่งเอ้ยชนะก็ดีแล้วไม่เป็นไร โอเคครับ มาดูกันผมได้ S บวกอีกแล้วผมตายน้อย ตายน้อยอาจจะได้ S บวก บอกเลย ได้ S บวกโอ้โหมาพร้อมกับกล่อง S บวกจากจิน <laughs> ไม่ธรรมดา ดีดีได้เอาไปแปะใน thumbnail ของ YouTube อะ จิน S บวกโคตรเท่ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเรือจุดเดือนเป็นไง ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ